ปัจจุบัน ลลนา สุลาวัลย์ นางเอกวัยอลวน ไพโรจน์ สังวริบุตรกล่าวว่า นับตั้งแต่แสดงภาพยนตร์เรื่องวัยอลวนถึงวันนี้ ก็ผ่านไปนานถึง 42 ปีแล้ว ซึ่งก็รู้สึกดีใจที่สุด ที่คนดูเรื่องนี้ยังจำตั้มกับโอได้ ดังนั้นเมื่อ 2-3 วันก่อน ตอนที่ตั้งใจนำหนังสือสุขภาพดี อยู่ที่ดวงจันทร์ของเขาไปมอบให้ลลนา สุลาวัลย์ผู้รับบทเป็นโอในเรื่อง ซึ่งถือโอกาสถ่ายคลิปอัปเดตชีวิตของลลนา ซึ่งปัจจุบันผันตัวไปทำร้านอาหารที่จังหวัดราชบุรีมาฝากแฟนๆ โดยไพโรจน์บอกว่า สิ่งที่ดีใจที่สุดในชีวิตคือ 42 ปีผ่านมา คนที่ดูวัยอลวน ไม่มีใครลืมโอตามวันนี้เลย โดยไพโรจน์บอกว่า สิ่งที่ดีใจที่สุดในชีวิตคือ 42 ปีผ่านมา คนที่ดูวัยอลวน ไม่มีใครลืมโอตั้ม วันนี้เลยเอาคลิปที่ได้ไปมอบหนังสือให้ลลนา มาให้แฟนอลวนได้อัปเดตว่าติ๋มลลนาในปัจจุบันเป็นอย่างไร ใครคิดถึงไปเยี่ยมร้านครัวลลนาได้ ติ๋มเขาทำอาหารอร่อยมาก และลงมือทำเองด้วย อยู่ต้อนรับขับสู้เอง ราคาก็ย่อมเยาแบบร้านบ้านนอก แต่คุณภาพและหน้าตาอาหารไม่บ้านนอก นึกว่านั่งอยู่โรงแรมหรู ไม่แพงเหมือนในเมืองกรุงด้วย เอาเป็นว่าคุณภาพเหนือราคา ร้านครัวลลนาอยู่ใกล้ศาลาเจ้าแม่เบิกไพร อำเภอบ้านโป่ง ราชบุรี ให้ Google พาไปได้เลย ด้านลลนายังบอกอีกด้วยว่า ทุกวันนี้มีความสุขดีกับการทำร้านอาหารดังกล่าว สำหรับคลิปนั้น ตามเข้าไปดูใน Facebook ไพโรจน์ สังวริบุตรของเขาได้เลย ซึ่งทั้งคู่โด่งดังเป็นพลุแตกจากหนังเรื่อง วัยอลวน ในบทโอ วัยรุ่นแสบซนในยุคนั้น จนกลายเป็นคู่ขวัญกับไพโรจน์ สังวริบุตร ซึ่งเล่นเป็นตั้ม และหนังที่สร้างชื่อให้เธออีกเรื่อง คือเลือดสุพรรณ รักอุตลุด เนื่องจากเธอเข้าวงการตั้งแต่อายุยังน้อย เธอจึงมาได้รับบทวัยรุ่น เมื่อแต่งงานเธอก็หายเงียบไป จนมาแสดงอีกครั้ง เมื่อแต่งงานเธอก็เงียบหายไป จนมาแสดงอีกครั้งในวัยอลวนซี ซึ่งยังไม่ทันได้เห็นความสวยปนอวบในจอได้อย่างจุใจสักเท่าไหร่ เธอก็ออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารชื่อครัวสีเขียวที่หาดใหญ่ บวกกับรับหน้าที่เป็นแม่ครัวมือฉมังเอง ใครอยากแวะไปชมไปชิมอาหารรสเด็ดฝีมือแม่ครัวหัวปลา มากันได้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตรงข้ามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ตรงประตู 109